สวัสดีครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเซฟทอครั้งที่2เนาะวันนี้เราก็จะมาคุยเกี่ยวกับการอัปเดต patch ล่าสุดนะครับ ของเกม Seven Knight เนาะหลังจากที่ Netmarble นะครับได้ อัปเดต patch ของวันที่ 19 นะครับเดือนมกราก็คือวันนี้เนาะ ก็ส่วนใหญ่นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับชุด costume นะครับอันนี้ก็เป็นชุด costume ของ Collaboration จาก Falcom นะครับ Falcom Corporation ก็เป็นเกมหนึ่งนะครับผมลองไปสืบดูแล้วเป็นภาษาญี่ปุ่นครับก็เลยไม่รู้ว่ามันเป็นเกมอะไรเนาะ เป็น costume 8อันนะครับสำหรับ Seven Knight เนาะแล้วก็โนโฮนะครับ7คนนี้เป็น Seven Knight นะครับ7ทางซ้ายมือแล้วก็ขวาสุดเป็นโนโฮนะครับ โนโฮคือผู้บันทึกประวัติศาสตร์นะครับ โอเคหลังจาก เสร็จ costume ของ Seven Knight แล้วก็จะมี costume ของสี่จักรพรรดิและอดีตสี่จักรพรรดินะครับก็เป็นเอส หงอคงลิโบลินนะครับสี่จักรพรรดิแล้วก็อดีตก็คือคาม่าและเทโอนะครับ ชุดก็ตามนี้ Seven Knight ทั้งหมด7 7เนาะเดี๋ยว ดูดี้ครับ นี่เจอแล้วครับ costume Falcon เอดอนะครับถ้าเรียกผิดอันขออภัยเนาะ ก็ ดูเป็น เกมแนว RPG มากขึ้นนะครับ <laughs> เดลโลนครับ Falcon โอลิเวอร์นะครับ เจฟครับ Falcon โจชัว ไอรินครับ Falcon ลูล่านะครับ โอ้น่ารักอยู่เนาะ ลาเชลครับ Falcon อลิซาสไปครับ Falcon จีซิสคริสครับ Falcon ลีโอฮาร์ดครับโอ้โคตรเท่เลยครับ มาคู่กับดาบใหญ่ โนโฮครับนี่ costume แรกเลย Falcon รินเนะนะครับ โอเคน่าจะครบแล้วเนาะกับ costume collabo นะครับ Falcon เซต Falcon ราคา300 ruby นะครับเป็นแบบสุ่มด้วยนะ ก็ใครอยากจะลองนะครับก็ขอให้โชคดีครับ คือมันสุ่มเนี่ยแหละครับที่มันแย่มากๆเลย น่าจะเป็นเซตเนาะ โอเคต่อไปครับ S ครับ แสงจันทร์สีน้ำเงินโอ้เท่มากนะครับ ต่อไปครับริโบครับพายุเลือดสีน้ำเงินครับ แก๊งสีน้ำเงินนะ โอ้นี่ก็เท่เหมือนกันนะ เทโอครับกัปตันสึนามิ ต่อไปรินครับ ผู้ควบคุมมังกรน้ำ โอ้น่ารักดีนะ ต่อไปครับคาม่าไซโคน โอเค สุดท้ายครับลิงความมุ่งมั่นสีเพลิงครับโอ้ดูเท่เกินไปนะ <laughs> โคตรเท่เลยครับดูเหมือนเดลโลนเลยครับตอนแรก โอเค ครับก็ จบกันไปกับ costume นะครับ costume สามารถซื้อได้นะตรงนี้นะครับ เพิ่มอัตรา drop ครับนี่ครับโนโฮครับแล้วก็พยัคฆ์เมคาและเอลิเซียนะครับ ง่ายๆ ต่อไปก็เป็นจิ๊กซอว์ Seven Knight นะครับ ก็ กักคามาไว้นานนะครับก็มาเพิ่งมาสักทีเนาะ เดี๋ยวผมก็รออยู่เหมือนกันนะแต่ว่าลินยังทำไม่เสร็จเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันข้างในนะครับ มีการปรับปรุง buff เกิดขึ้นนะครับ ก็คือโดยสรุปก็คือ buff guild สามารถซื้อได้นะครับ แต่ว่าซื้อได้ทั้งแบบเลือกและแบบสุ่มเนาะก็ราคาก็จะเปลี่ยนแปลงไปตามสภาพนั้น ก็คนที่เกี่ยวข้องก็เป็นหัวกิลครับใครไม่เป็นก็ปล่อยผ่านเลยเนาะ <laughs> เอามาขายแล้วครับแพ็กเกจ5นะครับ สามารถ วิวัฒนาการตัวมันได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง30และบวก5นะครับก็100 บาทครับเอามารีทำใหม่ ผมนี่เป็นลูกค้าประจำเลยนะครับ โอเคแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงการเติมเงินนิดหน่อยเนาะมาเดี๋ยวเราไปดูกัน ที่นะครับ Costume Collaboration นะครับก็เป็น Seven Knight นะเดี๋ยวเราไปดูตัว Seven Knight กันนะครับ ทั้งหมดนะครับ costume ของ Seven Knight และสี่จักรพรรดินะครับ มันมาสุ่มตรงนี้นะครับ300 ruby นะครับ ก็ ใครอยากจะลองก็ขอให้โชคดีนะเดี๋ยวผมทำเป็นตัวอย่างให้แล้วกัน นี่นะครับเอามาทำไมเนี่ยไม่ได้เล่น เจ๋งเจ๋ง
Oh no!
เจ๋งครับ เฮียคือ จะไรบ้างอ่ะขอโทษ โอ้ปวดหัวเลย โอเค นะครับก็ตามนี้เนาะเดี๋ยวนะเมื่อกี้มันจะมีจิ๊กซอว์นะครับ นี่เนาะคาม่าเพิ่งโผล่มานะครับ ก็ใครผ่านรินแล้วนะครับก็ จัดคาม่าต่อได้เลยนะก็ง่ายๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆทุกแบบนะครับ ผมใกล้แล้วล่ะริน ต่อไปนะครับ เป็น ข้อมูลเกมนะครับ สำหรับบทใหม่เนาะ บทที่ 5 นะครับ นี่นะครับ ข้อมูลเกมบทที่ 5 นะ เราไปดูพร้อมกันเลยครับ เป็นการมารวมตัวกันของ Seven Knight นะครับ ที่จะ ต่อสู้กับเดลโลนเนาะ นี่คือเนื้อเรื่องใหม่นะครับ เปิดเผยถึงตัวผู้อยู่เบื้องหลัง อ้าว ตัดจบกันอย่างนี้เลยนะครับ <laughs> ตัดจบกันแบบ มีผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ที่เป็นผู้ยุยง และต้องการชิ้นส่วนของพลังนะครับ โอเค ก็ วันนี้นะครับ ก็น่าจะจบกับเซฟทอล์กในตอนนี้เท่านี้นะครับ ก็ขอให้อาชีพทุกท่านครับ โชคดีในการหา costume เนาะไม่เหมือนผมนะครับ ได้โนโฮนะครับ ไม่รู้เอามาทำไมนะ เว้ย ขอใส่หน่อยแล้วกันนะ แม่ โนโฮตอนนั้นมีโอกาสทำ40เนาะแต่ว่า ไม่ได้ทำต่อเพราะว่าเปลืองครับ โอ้โห ครับผมได้โนโฮมาครับ300ครับ <laughs> โอเค ก็สำหรับวันนี้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันใหม่ใน คลิปหน้าครับ